สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มีกับมิสเมซินนี่ channel กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่ในช่องมิวเกมแพตเตอร์นะคะ วันนี้นะคะก็มายึดช่องมิว part ที่2
ทำอะไรอ่ะเจ๊
เงียบหน่อยถ้าจะมาดู หลังจากที่เราได้รีวิว3เฮ้ย4 4 4 4 4 4 4 4 4 4 4หลังนี้ไป อันนี้เป็นบ่อน้ำตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร้านซักรีดกันนะคะ ขอกินน้ำแป๊บ
โอ้ไม่โอ้ยวันนี้จะ ไม่ค่อยได้พูดเลยอ่ะ
นิกกี้นะคะ นิกกี้ เอา ออก เก็บของได้ด้วย กูเก็บเข้าไป
เอ้ยไม่รู้เลยว่า
โอเคนะคะ ลงแป๊บ เราจะข้ามมิติกันนะคะ โอ้ยผิด เราจะลองแบบ what มันแหลก แหลกเฮี้ยๆนะคะ แหลกเฮี้ยๆ แหลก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  วันนี้เราจะมาฆ่ามิติกันแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน
ข้ามแล้วอ่ะ
ข้ามของ
จริงไหม
นี่ค่ะ
ถ้าจะเงียบอย่าเสือก
อันนี้เป็น
เป็นราคา
ราคา เหล็กเหล็กเหล็ก และก็เหล็ก แต่วันนี้ใช้เพชรนะคะ เพราะว่ามันเป็น enchant ด้วย โอ้แพงสัตว์ แพงชิบหายเลย อีมิว กูประท้วง เฮ้ย มองอย่างนี้แล้วเหมือนแอปเปิลทองเลยว่ะ เหมือนแอปเปิลทองชิบหาย เห็นปะ เหมือนแอปเปิลทอง อันนี้จริงๆมันมีคนนะคะ แต่ว่าตอนนั้นมินเมย์มาเล่นแล้วฆ่าแม่งเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรา อันนี้เป็นหลอดไฟไฮเทค แป๊บหนึ่ง มึงชอบปรับทำเซตหนึ่งแต่กูชอบปรับทางเซตสอง อันนี้จะเป็น หอสมุดห้องสมุด แล้วอันนี้เป็นอะไรวะ ร้านขายเสื้อผ้า
ซักผ้า
ซักผ้าเหมือนกันใช่ไหม
อันนั้นขายเสื้ออันนี้ซักผ้าสี
อ๋อ ซักผ้าสี ซักผ้าฟรี 24 ชั่วโมง เดี๋ยวขอเปลี่ยนป้ายให้เขาก่อนนะคะ เป็นป้ายสี เนาะ
ก็พูดกันเสียงดังแถววะ มันจะได้ยินเสียงกูไหมเนี่ย
ใช่ มันจะได้ยินเสียงมูสมิไม่กูหรือไม่ แล้วก็เสียงกูด้วย ซักอะไรนะ
ซักผ้าฟรี24 ชั่วโมง
ซักผ้าฟรี 24 ชั่วโมงต้องให้เลขมันดูโดดเด่นเว้ย ซักผ้าฟรี 24 ชั่วโมง เธอมีเข้าฉันก็ต้องไป กินน้ำแป๊บ
กันด้วยนะคะ
โอ้ เจ็บ อันนี้เป็น ไม่มีชื่อ อันนี้เป็นอะไร เครื่องตากแห้ง อ๋อ ตากได้สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไป อันนี้เป็นบ้านของมิสเมนะคะ เดี๋ยวไปทัวร์กันเลยนะคะ อันนี้เป็นเจ้าบ้านผู้ยิ่งใหญ่นะคะโฮม เดอะสกอร์ซิดนีย์ เข้ามามึงตาย ยกเว้นมิวจ้า เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะมาทำสระน้ำด้านล่างนะ เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวมาทำสระน้ำด้านล่าง ปลอกคอมันเปลี่ยนไปนะคะ อันนี้เป็นหมาชื่อว่า แองเจิลนะคะ อ้าวทำไมไม่มีชื่อ อ๋อนี่ไง แองเจิล นี่ค่ะ แองเจิล อันนี้ยังไม่ได้เก็บสัมภาระบ้าบอคอแตก เดี๋ยวขอเก็บก่อน เสียงอีป่านอัดเต็มคลิป อันนี้เอาเคียวไว้ทำไร่นะคะ เป็นจอนชาวไร่ ข้างบนนะคะ คงเราไม่มีใครถูก เอ้ย ไม่มีใครไม่ถูกแน่นอน มันคือห้องนอน ลืมข้ามมิติไปเลย โอเค ทางต่อไปก็จะเป็นเดินสายลุง อันนี้มินเมย์ทำให้เขานะคะ แล้วเขาก็ไปทำมั่ว เห็นปะเห็นปะ
มิสเมย์คลิปยาวเกิน15 นาทีแล้ว
อะไร
ถ่ายนาน
ที่กูนี่กูเพิ่งอันนั้นหันอย่าเสือก กูเพิ่งหยุดแล้วอัดใหม่เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็น ของฟรี 24 ชั่วโมง
มโนเอา
อันนี้จะเป็น แจกน้ำฟรีมีแผนที่ด้วยนะ นี่คือแผนที่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนสนุกของเขากันด้วยนะ อันนี้เป็นฟาร์มเนทวาน อันนี้เป็น บ้านของนิวเกมฮัตเตอร์ โอ้ย หมาชื่อว่ามูจูนะคะ อันนี้เป็น ภาพ นี้เป็น เช่าได้ อ๋อ เป็นบ้านเช่า โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นสวนสนุกกันเลย ขอให้เล่น part ต่อไปนะคะ ก็จะมียึดช่องมีอยู่3 part นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ